ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับเครื่องเล่น CD Audio Vintage สวยคลาสสิกเสียงดีเสียงสดใส รายละเอียดยอดเยี่ยมมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ Sony CDP 770 Make in Japan นะครับตัวนี้ผลิตปี 1989 นะครับอายุ 33 ปีแล้วนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมเป็นรุ่นรองท็อปนะฮะเป็นรุ่นรองท็อปตัวท็อปจะเป็น 970 นะฮะตัวนี้จะเป็น 770 นะครับในซีรีส์เขาตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะฮะ แล้วก็เล่นกันเยอะนะครับพวกฝรั่งนี่ชอบมากๆนะครับยี่ห้อโซนี่นี่นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาทำรายละเอียดทางด้านเสียงเนี่ยได้ยอดเยี่ยมมากนะครับ 18 บิต 8 time นะครับ D2A คู่นะครับแยกซ้ายขวานะครับตัวนี้ Birnbaum นะครับ PCM 56P นะครับของ Japan นะครับตัวนี้ สภาพหน้าเครื่องนะครับมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับโดยรวมสภาพสวยนะครับมีรีโมทตรงรุ่นให้นะครับเฉพาะรีโมทนี่ก็หลายตังค์แล้วนะครับรีโมทตรงรุ่นให้เลยกดเร่งลดเสียงได้นะครับตัวนี้นะฮะเห็นว่าเวลาเราเร่งลดเสียงนะครับมันก็จะมีเป็น volume นะครับหมุนนะครับกระพริบด้วยนะครับและจอเป็นจอปฏิทินนะฮะจอเขาเรียกว่าจอปฏิทินนะครับกดเลือกเพลงตามที่เราต้องการได้เลยนะครับตัวนี้ตัวรีโมทก็เป็นจอปฏิทินเหมือนกันนะครับอ่านแผ่นดีมากๆนะครับแผ่นเป็นรอยนะครับแผ่นเป็นรอยเยอะๆนะครับอ่านดีนะครับปกติแล้ว ซีดีทั่วไปเนี่ยแผ่นเป็นรอยแบบนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเล่นนะครับนอกจากหัวดีๆหรือเล่นแล้วก็อาจจะมีกระโดดบ้างนะครับแต่ตัวนี้เล่นได้นะครับปกติจะเล่นกับเครื่องเล่นทดสอบกับเครื่องเล่น DVD นะครับแต่แผ่นนี้มันเสียแล้วนะครับแต่เครื่องนี้สามารถเล่นได้นะครับหัวอ่านแสดงว่าหัวอ่านของเขานี่เปอร์เซ็นต์ยังสูงอยู่นะครับหัวอ่านนี่เลนใสปิ๊งเลยนะครับ ตัวนี้ใช้หัวอ่าน KSS 210 นะครับเดิมๆติดเครื่องมาเลยนะครับสายพานเข้าออกผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพเครื่องภายในนะครับเปิดฝาเครื่องก่อนนะครับนี่นะฮะเครื่องภายในนะครับเครื่องสวยมากๆนะครับตัวนี้เป็นกลไกนะครับกลไกหัวอ่านนี่เป็นแผงวงจรนะครับแผงวงจรเป็น ground plane ด้วยนะครับเป็น ground plane ด้วยนะครับแล้วก็นี่นะครับ D2A นะครับ PCM 56 นะครับแยกซ้ายขวานะครับของ Birnbaum Japan แท้ๆเลยนะครับแล้วตัวนี้เป็น digital filter decoder อยู่ด้านล่างนะครับ decoder CXD 1125QZ นะฮะเป็น decoder รุ่นคลาสสิกนะครับยุคก่อนๆซึ่งทนทานมากนะครับมีแรมแยกอยู่ด้วยนะครับแรมอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น servo นะฮะ servo IC servo นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น IC RFM นะครับก็ทำงานตัวนี้เป็น drive motor นะครับแล้วก็ regulate ต่างๆอยู่ชุดนี้นะครับตัวนี้เป็น regulate จ่ายไฟ op amp ขยายเสียงออกไปนะครับชุดนี้เป็นชุดนะครับ volume นะครับมีมอเตอร์ควบคุมด้วยนะครับนี่ครับกดถาดออกมานะครับก็ สามารถมองเห็นหัวอ่านได้นะครับ KSS 210 นะครับนะฮะหัวอ่านเดิมติดเครื่องมานะครับสภาพยังใสปิ๊งนะครับเลนสวยนะครับทุกอย่างยังสภาพดีด้านหลังสวยงามนะครับมี optical output ให้นะครับไปเล่นกับแอมดิจิตอลได้นะครับหรือไปเล่นกับ D2A DAC ได้นะครับตัวนี้นะครับ สภาพสวยๆนะครับเครื่องสวยนะครับตัวนี้ทนทานนะครับไม่จุกจิกซ่อมง่ายนะครับรุ่นนี้นะครับอะไหล่มีนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมซ่อมให้ได้หมดนะครับไม่มีปัญหานะครับแล้วก็เขาใช้อะไหล่อย่างดีนะครับใครอยากได้เครื่องเล่น CD AUDIO นะครับเสียงดีๆราคาไม่แพงนะครับก็จัดได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องแล้วเดี๋ยวทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ เอาละครับทีนี้ ทดสอบแผ่นเป็นรอยเยอะๆก่อนนะครับทดสอบหัวอ่านก่อนนะครับตัวนี้นะครับลองเลยนะครับ เสียงดีมากนะครับเบสออกดีกลางแหลมออกดีชัดเจนทุกอย่างนะครับ D2A คู่ไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็กันสะเทือนได้ดีด้วยนะครับ นี่นะครับแผ่นเป็นรอยแล้วนะครับ นี่ครับสามารถเร่งลดเสียงได้นะครับเห็นไหมฮะเวลาเราลดเสียง วอลลุ่มเขาก็จะหมุนนะฮะ
เวียง
นี่นะครับเห็นไหมครับแล้วก็เร่ง
บ่มีเจ้าของ
ผ่านรีโมทได้เลยนะครับ
เมื่อแรกแย้มบ่มีไผจองเป็นเจ้าของครอง
เลือกเพลงได้นะครับ นี่ครับเป็นการทดสอบนะครับหัวอ่านนะครับเป็นการทดสอบหัวอ่านว่าโอเคหัวอ่านดีนะครับทีนี้เราก็จะมาทดสอบแผ่นทั่วไปนะครับนี่ฮะแผ่นนี้ก็รอยเยอะพอควรนะครับรอยเยอะพอควรนะครับก็ทดสอบได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ฟังนะครับ <coughs> ถ้าเราอยากได้เพลงอะไรเราก็กดได้เลยนะครับเพลง1เพลง2เพลง3เป็นเครื่องเล่น CD AUDIO โดยเฉพาะนะครับ
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้า ที่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถ ใจคอไม่ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟื่องฟุ้ง วันเจ้าเพลินเสียลืมป้าลุง กลิ่นน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุง เลิศลอย ไทยไร จนผ่านมันหัก อีการ้องทัก พี่ชักเศร้า ซอย5 ปีกว่า ตั้งตารอคอย หรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้ง ตา จนยา คา สูงขึ้นมาท่วมหัวพี่เอง ไทยไร จนผ่านมันหัก อีการ้องทัก พี่ชักเศร้า ซอย5 ปีกว่าตั้งตา รอคอย หรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้ง ตา จนยาคา สูงขึ้นมาท่วม หัวพี่
เสียงดีมากครับ เดี๋ยวลองเครื่องดูนะครับตัวนี้นะครับ กลับมาเพลงหนึ่งใหม่ครับหลอกเครื่องดูนะครับ หรือว่าอ่านไวนะครับ โอเคนะครับใช้งานได้ปกตินะครับเล่นดีอ่านดีนะครับไม่จุกจิกนะครับรุ่นนี้เสียงดียอดนิยมเลยนะครับงานคุณภาพสูงนะครับของ Sony เขาทำออกมานะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับสวยๆเสียงดีๆไมค์หนึ่งตัวนะครับขอบคุณมากครับ